มางานผิดวันจ้า คือเรื่องมันมีอยู่ว่า
จิ๊ฟานชวนไปงานฮาลาลที่จัดที่ตลาดชิงช้า
พอเข้าไปก็รู้สึกว่าทำไมมันโล่งจัง
เลยคิดว่าวันนี้คนไม่น่าจะเยอะ
พอเดินเข้าไปในงานก็รู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆ ทำไมมีแค่ตลาดแต่ไม่มีงานเลยเดินเข้าไปพักในร้านเพื่อหาความจริง
เลย วันนี้วันนี้เท่าไหร่
ความจริงก็คืองานหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เราไม่ได้เช็คกันดู เราก็เลยแวะร้านที่เราชอบกินกันประจำกันเลย สั่งโจ๊กเนื้อสับมากินกันสองคนถ้วยใหญ่จุกๆแบบนี้ไปเลย
ถ้วย
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเซ็งนิดหน่อยเพราะตั้งใจจะไปเดินงานแรกก็นัดพวกแม่เงามาแล้วด้วย
ตอน
แต่ว่าบอกแม่เงาไปแล้วว่างานไม่มีแล้ว ก็เลยแวะกันแค่สองคนแล้วเราก็สั่งสเต็กมาด้วยอร่อยมากอันนี้ คือหิวมากกินหมดถ้วยกันเลยจ้า ดูฝีมือการหั่นของคุณชายนั่นนี่นั่นทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะน่ากลัว แล้วก็ของหวานด้วยสักหนึ่งชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อนี่หล่อไหมอ่ะ รีบกินเข้าไปเลยจ้างำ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 จบแล้วจ้าไว้ไปงานอื่นต่อ